กันแดดสำคัญมาก สาเหตุหลักของแบบทุกปัญหาผิวเลย ถ้าเกิดถามว่าแบบ beauty tip อะไรสำคัญที่สุด กันแดดคือสำคัญที่สุดแล้ว ใช้มาตั้งแต่เด็กจนโตแล้วพัดก็รู้สึกว่าแบบเออมันเห็นผลจริงๆอ่ะก็อย่างกันแดดของ Bloss นะคะพัดก็เคยใช้มาก่อน ใช้มาแบบหลายอันแล้วชอบมากเลย เนื้อบางเบา ซึมซาบง่าย แล้วมันก็เหมือนเขาผสมแบบสารบำรุงด้วยทำให้แบบเวลาใช้ผิวมันไม่แห้งกร้าน คือที่ประทับใจเราก็เคยรีวิวไป คือตอนนั้นไปเที่ยวแบบตะวันออกกลางแล้วก็แดดแรงมากเพราะมันคือเมืองทะเลทรายอะไรเงี้ยแล้วก็คิดว่ากลับมาผิวเราต้องพังแน่เลยอะไรเงี้ยปรากฏว่าแบบเฮ้ยผิวเราโอเคมากเลยอะยังแบบไม่แห้งกร้าน ชุ่มชื่นอยู่แล้วก็แบบไม่คล้ำลงเลยทริปนั้นพัดใช้ Bloss ทั้งทริปเลย อากาศที่นั่นมันแห้งมากๆ ใช้อันเนี้ยแล้วแบบ work ที่สุดเลยเพราะมันแบบบำรุงผิวเราไปด้วย ที่ขาดไม่ได้ค่ะก็คือต้องทามอยส์เจอไรเซอร์ทุกวันเช้าเย็นตัวเนี้ยพัดก็เคยใช้มาก่อนเหมือนกัน ตัวนี้เขามีความแบบบางเบาอ่ะคือเพราะว่ามันเหมาะกับอากาศประเทศเรา แล้วก็ยิ่งแบบเป็นคนที่แบบอ่ะต้องแต่งหน้าก็รู้สึกว่าแบบต้องการอะไรตอนกลางวันที่มันแบบบางเบา พอเราแต่งหน้าอะไรเงี้ยมันไม่เยิ้มมันแบบเสริมให้แบบ makeup สวยขึ้น